ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งทวีปยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก รอบลีกเฟส นัดที่ ห้า กาลาตาซารายพ่ายอูเนียนแซงจีลอส ศูนย์หนึ่ง อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพ่ายเบนฟิก้า ศูนย์สอง โอลิมปิกมาเซย์ชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองหนึ่ง นาโปลีชนะคาราบัก เอฟ เค สองศูนย์ สลาเวียปรากเสมอแอตเลติกบิลเบา ศูนย์ศูนย์ โบโดกลิมพ่ายยูเวนตุส สองสาม แมนเชสเตอร์ซิตี้พ่ายไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์สอง เชลซีชนะบาร์เซโลนา สามศูนย์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะบียารีอัล สี่ศูนย์ สรุปตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ ห้า จ่าฝูงเป็นของบาเยิร์นมิวนิกมี สิบสอง คะแนน ที่ สอง เป็นอาร์เซน่อลมี สิบสอง คะแนน ที่ สาม เป็นอินเตอร์มิลานมี สิบสอง คะแนน ที่ สี่ เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี สิบ คะแนน เชลซีที่ ห้า แมนซิตี้ที่ หก ปารีสแซงต์แชร์แมงที่ เจ็ด เรอัลมาดริดที่ เก้า ลิเวอร์พูลที่ สิบ บาร์เซโลนาที่ สิบห้า ดาวซัลโวนัดที่ ห้า วิกเตอร์ โอซิมเมน กาลาตาซาราย หก ประตู คีลิยัน เอ็มบัปเป้ เรอัลมาดริด ห้า ประตู เออร์ลิง ฮาลันด์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้า ประตู แฮร์รี่ เคน บาเยิร์นมิวนิก ห้า ประตู แอนโทนี กอร์ดอน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สี่ ประตู มาคัส แรชฟอร์ด บาร์เซโลนา สี่ ประตู เลาตาโร มาร์ติเนส อินเตอร์มิลาน สี่ ประตู ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบลีกเฟสนัดที่ ห้า คืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที ปาฟอส เอฟ ซี พบ เอ เอส โมนาโค เอฟ ซี โคเปนเฮเกน พบ เอฟ ซี ไครัตอาไมตี้ คืนวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนตีสาม อาร์เซน่อลพบบาเยิร์นมิวนิก ลิเวอร์พูลพบ พี เอส วี ไอโฮเฟน แอตเลติโกมาดริดพบอินเตอร์มิลาน ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบอตาลันตา ปารีสแซงต์แชร์แมงพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ สปอร์ติ้งลิสบอนพบคลับบรุก โอลิมเปียกอสพบเรอัลมาดริด ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ